เหลืออีกอันหนึงครับพระอาจารย์
ลำบากนะ ฮะว่ามา
เขาถามว่าการทำบุญโดยไม่ออกนาม ทำบุญโดยไม่ออกนามก็คือไม่ใส่ชื่อเจ้าภาพ ถือว่าได้บุญสำเร็จเหมือนกันไหมครับ
โหได้เยอะด้วย
เยอะกว่าเลยครับ
เยอะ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 
ไม่ใส่ชื่อเจ้าภาพเนี่ยนะครับ
ไม่ใส่ชื่อตัวเองเนี่ยเจ้าภาพเนี่ยไม่ใส่ชื่อเจ้าภาพเจ้าว่าก็โดนด่าใจห่า
<laughs>
คนไม่ระบุตัวเองอะทำบุญแล้วไม่ระบุเนี่ยนะก็แปลว่าเป็นคนที่ไม่ได้ ยึดมั่นถือมั่นกับอะไร คิดว่าทำความดีนี้ไปแล้วสำเร็จไปแล้ว
อืม
ก็ถือว่าเป็นบุญนะ สมัยโบราณมีไหม ไปถามสิอะ แกไปนั่งคิดดูสิอะสมัยพุทธเจ้ามียังเสด็จอุบัติอยู่นะ ฉันถามหน่อยมีใครกล้าเขียนบ้างที่กุฏิพุทธเจ้าว่า <laughs> นายนั่นนายนี่พร้อมทั้งครอบครัวบริจาคให้พุทธเจ้ามึงเคยเห็นไหม
ครับ
ฮะ
<chuckles> ไม่เคยครับ
มันมีอยู่คนเดียวเนี่ยเจ้าเชษฐ์น่ะ ที่สร้างพระเชตวันมหาวิหารนั่นน่ะมีอยู่คนเดียวแต่ไม่มีป้ายอะไรนะแต่เขารู้กันในนามแบบ
คนถวาย
เขารู้ในดุษฎีอ่ะรู้ในดุษฎีว่าคนนี้เป็นเจ้าภาพเจ้าของที่ดิน
ครับ
ขายโคตรแพงเลยแต่ขอให้คนเรียกวัดนี่ว่าวัดเชตวันเป็นอย่างนั้น ในสมัยพระพุทธเจ้าก็มีเหมือนกัน
ครับ
ถามมันได้บุญไหมอ่ะ <laughs> ไอคนได้บุญกลายเป็นท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใช่ไหม
อืม
กว่าจะได้วัดนี้มามันก็พูดเล่น มันจะไม่ขายให้ไงองค์ชายองค์เนี้ย นะองค์ชายองค์นี้มันจะไม่ขายให้มันก็แกล้งพูดว่าถ้าท่านเนี่ย เอาเงินเอาทองของท่านเนี่ยนะ ปูให้เต็มหมดเนี่ย ทั้งแผ่นดินเนี่ย ผมนั่นแหละคือราคาหลัก ค
ที่
่าที่แบบนี้
โอ้
แล้วอนาถาแกก็ไม่ใช่พูดเล่นนะสิ พ่อก็เล่นปูจริงๆด้วยเอาเกวียนมาเลยขนเงินมาปูจนเต็มอ่ะ
ใจถึงด้วย
เธอรู้ไหมว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็น100 ไร่
โอ้โฮ
ฉันไปดูมาแล้วนะ100 ไร่ พูดตรงๆเลยติดกับบุปผาวันของพระนางของนางวิสาขา
อื้อฮือ
ใช้คำนวณที่แบบนี้ด้วยตาคร่าวๆนะฉันว่า100 ไร่100 ไร่แล้วเอาทองคำนะลูกนะเรียงกันทุกตารางนิ้วเลยนะ
อื้อฮือ
เมื่อเรียงเสร็จปุ๊บนะโอ้ตอนแรกเขาว่าอนาถาเขาก็ว่าอนาถาเป็นบ้าไปแล้วอยู่ดีๆก็ดีใจดีใจเรื่องอะไรวะไอ้เจ้าเชษฐ์นะ ท่านเจ้าชายคนเนี้ยนะ
ครับ
ดีใจเรื่องอะไรวิ่งไปบ้านไปเอาขนเงินเลย แล้วก็มาเรียงเสร็จปุ๊บให้ท่านเจ้าเชษฐ์มาดูท่านเจ้าเชษฐ์นี่ก็ตรวจดูทุกตารางนิ้ว โอ้ไม่เต็มทุกจุด เข้าใจไหม
ครับ
เต็มทุกตารางนิ้วไม่มีขาดไม่มีเกินพอดีเป๊ะ แกก็เลยจำใจว่าแกก็ไม่อยากจะขายอ่ะถึงเขาเต็มแล้วก็ไม่อยากจะขายแต่มันเสียคำพูด
อืม อือฮึ
ก็พูดไปแล้วลั่นวาจาไปแล้วว่าถ้าเงินเต็มเมื่อไหร่เต็มพื้นที่นี้เมื่อไหร่นั่นแหละคือค่าที่ก็พูดไปแล้วนี่ก็ต้องรักษาความพูดก็เลยยอมแต่มีข้อแม้ว่าต้องตั้งชื่อวัดนี้เป็นชื่อผมนะ
อืม ยังมีข้อแม้อีก <chuckles>
<laughs> มันก็อยากจะเอาเนาะ
ครับ
คือคนเรามันจะเอาชนะเนี่ย
อืม
จะเอาชนะก็อยากจะเอาชนะให้ได้ก็ อย่างน้อยกูก็มีอะไร อัตลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง จึงเรียกว่าวัดเชตวันมหาวิหารนั้นขึ้นมา คนที่ได้หน้าสุด ดันเป็นเจ้าเชษฐ์นี่ละมั้งฮะแต่ที่ไหนได้คนที่เขายอมรับดุษฎีก็คือวัดของอนาถาบิณฑิกะเศรษฐี นะนั่นเองนะก็ ถามว่าใครได้บุญมากกว่ากัน
ท่านอนาถะ
คนที่ไม่ได้ใส่ชื่อเลย
ครับ
ฮะ อนาถาไงได้มากกว่าส่วนเจ้าเชษฐ์ก็เขาก็จะพูดในงามของความขี้เหนียวความโง่ความ <laughs> ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม นั่นแหละเราฟังเล่นๆ